ใหญ่ก็ใหญ่ว่ะ แต่แล้วทำไมปิ้งมาแล้วทำไมง่อมงอมเลยนะ
มันหวานครับมันเป็นกล้วย น้ำน้ำน้ำหวานมันจะออกอะครับ
ฮะ
น้ำหวานมันคงจะออกอะ
อ๋อ
อืม
ไม่เอาแม่ไม่เอา อ๋อแม่ไม่เอา
อ๋อเตาไฟฟ้า
ที่นี่เมืองป่าเป้า
อันนี้เวียงอันนี้เวียงป่าเป้าครับ
เรียกปลาเป้า
ร้อนไหมอ่ะ
ลูกเริ่มเลย ร้อนร้อนร้อน
อืมหนาว
อุ่นหิงไฟ
อย่าไปถูกว่า
กล้วยปิ้ง เริ่ม ย้อนแสงมืด
ไม่กินค่ะ
รู้เปล่านี่อะไรเนี่ย
กระบวย
กระบวย กระบวยช่วงน้ำ
เอาไว้ขึ้นบ้านเนาะคนสมัยก่อน
จากล้างเท้าสมัยก่อน แหนมเนืองมีแหนมเนืองด้วยเนาะ
ไม่เอาค่ะ
มีแหนมเนืองด้วยเนาะ